สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับในช่วงเช้านะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นการสอนการออกกำลังกายนะครับ เพื่อสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ โดยใช้อุปกรณ์การใช้แรงต้านนะครับ หรือว่าเป็น weight training นะครับ เพื่อสร้างความแรงของกล้ามเนื้อนะครับ โดยวันนี้เราจะมีทั้งหมด สองท่านะครับ ท่าแรกก็จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหลังนะครับ เป็น seated row นะครับ การดึงนะครับ บีบกล้ามเนื้อสะบักและอีกท่าหนึ่งนะครับ เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นการใช้ท่า arm arm curl นะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ขวดน้ำเช่นเช่นเดียวกันกับครั้งก่อนนะครับ แล้วก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นการฝึกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอบอุ่นร่างกาย warm up ก่อนนะครับ แล้วก็ไปฝึก แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็จะไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันนะครับ โอเคครับผม ครับผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นด้วยการอบอุ่นร่างกายนะครับ เป็นขั้นตอนการ warm up ก่อนที่เราจะเริ่มการออกกำลังกายจริงๆนะครับ โดยมีท่าทั้งหมด หก ท่านะครับผู้ป่วยสามารถทำปฏิบัติพร้อมๆกันไปด้วยกับผมเลยนะครับ ท่าแรกนะครับให้ผู้ป่วยนะครับเหยียดแขนทั้งสองข้างข้างลำตัวนะครับ นั่งหลังตรงนะครับ นั่งอยู่ประมาณกึ่งกลางของเก้าอี้นิดนึงนะครับ แขนเหยียดตรงนะครับค่อยๆเหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะนะครับ หายใจเข้านะครับแล้วค่อยๆหายใจออกนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับโดยทำทั้งหมดสิบครั้งนะครับ ครั้งที่สองนะครับทำพร้อมกันหายใจเข้านะครับ หายใจออกไปครั้งที่สามนะครับ ยืดอกหายใจเข้าค่อยลงนะครับ ครั้งที่สี่นะครับ หายใจออกค่อยๆลงเหยียดแขนนะครับ ครั้งที่ห้านะครับทำพร้อมกันนะครับหกหายใจเข้าหายใจออกผ่อนแขน ครั้งที่เจ็ดนะครับแปดนะครับเหยียดแขนเหนือศีรษะนะครับ ตรง ครั้งที่เก้าครับครั้งสุดท้ายนะครับหายลงหายใจเข้าเหยียดแขนตรงขึ้นเหนือศีรษะ ลงช้าๆนะครับท่าแรกเรียบร้อยนะครับ ต่อไปท่าที่สองนะครับให้ผู้ป่วยนะครับ เอามือนะครับประกบกันด้านหน้านะครับ ในระดับหน้าอกนะครับ หน้ามองตรงนะครับ นั่งหลังตรงนะครับ แล้วก็กางแขนออกนะครับ ยืดอกนะครับ หายใจเข้า มือประกอบการหายใจออกทำสิบครั้งเหมือนกันนะครับ ครั้งที่สองไปครั้งที่สาม นะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะครับสี่ ยืดอก ไปครั้งที่ห้า ไป ครั้งที่หกนะครับ ครั้งที่เจ็ดนะครับกางแขนหายใจเข้า มือประกอบการหายใจออก ไปครั้งที่แปด ประกอบการ ครั้งที่เก้าครับ ต่อไปครั้งสุดท้ายนะครับครั้งที่สิบนะครับกางแขนหายใจเข้า มือประกอบการนะครับ โอเคท่าที่สองเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่สามนะครับเป็นการยืดอบอุ่นร่างกายลำตัวด้านข้างนะครับโดยให้นะครับเอามือทั้งสองข้างวางที่ ต้นขาด้านหน้านะครับ แล้วก็นะครับเริ่มจากที่แขนขวาเหยียดขึ้นเหนือศีรษะ นะครับแล้วค่อยก้มตัวเอ่อเอนตัวไปด้านข้างนะครับ เอนตัวไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะเอนได้นะครับ กลับมามือขวาวางนะครับเหยียดมือซ้ายขึ้นศีรษะ เอนตัวด้านข้าง ครั้งที่สอง มือวางนะครับ ไปข้างขวานะครับ ตัวสาม ทำสิบครั้งนะครับมันเช่นกันนะครับ ครั้งที่สี่ วาง เหยียดแขนขึ้นเอนตัวที่ห้านะครับ เหยียดแขนขึ้น ที่หก แขนขวาเหยียดขึ้น ที่เจ็ด เหยียดแขนขึ้นนะครับ แปดนะครับอีกสองครั้งนะครับ ขวาขึ้น ครั้งที่เก้า ไปนะครับครั้งสุดท้ายนะครับเหยียดแขนซ้ายขึ้น ครั้งที่สิบนะครับ ท่าที่สามนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเป็นการอบอุ่นร่างกายนะครับในช่วงของสะโพกและขานะครับ โดยให้ผู้ป่วยนั่งขยับตัวนะครับให้ชิดกับ พนักพิงเก้าอี้นะครับ แล้วก็มือทั้งสองข้างนะครับวางจับที่เก้าอี้ให้มั่นคงนะครับ แล้วก็เราจะยก เข่าทั้งสองข้างขึ้น นะครับสลับกันนะครับซ้ายและขวา ครับทั้งหมดสิบครั้งนะครับ โดยเริ่มจากเท้าขวาก่อนนะครับยกขึ้นหนึ่ง เท้าซ้ายเป็นสอง ก็เป็นสาม เป็นสี่นะครับ สลับกันนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคนะครับ ท่าที่ห้าเรียบร้อยนะครับต่อไป นะครับ ให้ผู้ป่วยนะครับท่าสุดท้ายนะครับให้ผู้ป่วยนั่งตำแหน่งที่กึ่งกลางเก้าอี้นะครับ แล้วก็ เราจะ เริ่มจากเท้าขวาก่อนนะครับ เหยียดเอาส้นเท้าขวาวางนะครับ กับพื้นนะครับแล้วก็ ขาซ้ายนะครับวางตั้งฉากกับพื้น นะครับเริ่ม แล้วก็เหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะทั้งสองข้างมือประสานกัน นะครับ เหยียดขึ้นแล้วค่อยๆก้มลงนะครับ แตะไปที่ นะครับตำแหน่งหน้าแข้งนะครับแล้วค่อยเอื้อมตัว เท่าที่สุดเราที่จะเคลื่อนไหวได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเอื้อมตัวขึ้นมานะครับหายใจออก หนึ่งนะครับทำห้าครั้งนะครับ ครั้งที่สองนะครับหายใจเข้า แล้วก็ค่อยก้มตัว หายใจออกช้าๆวาง เอื้อมตัวขึ้นมาครั้งที่สอง นะครับต่อไปครั้งที่สามนะครับหายใจเข้านะครับ ค่อยก้มตัวหายใจออก ขึ้นมานะครับ ที่สาม ไปครั้งที่สี่หายใจเข้า ค่อยๆหายใจออกก้มตัว ขึ้นมานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หายใจเข้าครับ ค่อยๆก้มตัว เอื้อมตัวไปนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆ เอื้อมตัวขึ้นมาครั้งที่ห้า โอเคต่อไปจะเปลี่ยนการเปลี่ยนข้างนะครับ ให้เอาเท้าขวานะครับวางนะครับแล้วก็ ส่วนเท้าซ้ายตั้งกับพื้น นะครับ ก็มือทั้งสองข้างวางประสานกัน นะครับเหยียดขึ้นเหนือศีรษะ ครับแล้วค่อย หายใจเข้า ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก้มตัวลง เอื้อมตัวเล็กน้อย ขึ้นมา โอเคครับหนึ่งหนึ่งต่อไปครั้งที่สอง หายใจเข้าครับ ก้มตัว เอื้อมตัวเล็กน้อยนะครับขึ้นมาครั้งที่สอง ไปครั้งที่สามนะครับ หายใจเข้าครับ ก้มตัว ขึ้นมาช้าๆครับ อีกสองครั้งนะครับครั้งที่สี่ครับ หายใจเข้าครับ ก้มตัว ขึ้นมาช้าๆ ไปครั้งที่ห้าครั้งสุดท้ายนะครับ หายใจเข้า ก้มตัว ก้มตัวขึ้นมาช้าๆครับ โอเคครับ โอเคครับนี่ก็เป็น ขั้นตอนการออกกำลังกายนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มออกกำลังกายกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นขั้นตอนการฝึกกันนะครับซึ่งอย่างที่ได้กล่าวไปก็คือจะมีสองท่านะครับท่าแรกก็คือเป็นท่า seated row ก็คือการ ดึงศอกไปด้านหลังนะครับเพื่อบีบ เพื่อบีบสะบักเพื่อบริหารกล้ามเนื้อหลังและอีกท่าหนึ่งการบริหารกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้าก็จะเป็นการนะครับงอแขนพับศอกนะครับโอเคซึ่งเราก็จะใช้แรงต้านหรือเป็น น้ำหนักนะครับโดยใช้ ขวดน้ำนะครับเป็นน้ำหนักซึ่งเราสามารถหาได้ง่ายแล้วก็ ทุกท่านสามารถนะครับเอาขวดน้ำที่บ้านนะครับมาใช้ในการออกกำลังกายกับเราได้เลยนะครับ โอเคเราจะมา เริ่มในท่าแรกก่อนนะครับเป็น seated row นะครับหรือการดึงแขนไปด้านหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกท่าน ได้ดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไป ทำตามพร้อมๆกันนะครับ คือตอนแรกนะครับก็ เราจะเหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้านะครับในระดับหน้าอก นะครับ แล้วก็ จะ ดึงศอกนะครับใช้ความรู้สึกการดึงศอกไปด้านหลัง นะครับหยิบใช้การดึงศอกแล้วก็เกร็งไว้นิดนึงนะครับแล้วก็เหยียบไปด้านหน้า นะครับนับหนึ่ง นะครับดึงศอกไปด้านหลังยืดอก เหยียบไปด้านหน้านับสองนะครับการนั่งก็คือนะครับให้นั่งบริเวณ กึ่งกลางของเก้าอี้นะครับเพราะถ้านั่งติดกับถ้าเก้าอี้มีที่เป็นพนักพิงก็ไม่สามารถดึงศอกไปได้สุดได้นะครับเต็มมุมการเคลื่อนไหวได้ โอเคนะครับ เราจะทำทั้งหมดสิบครั้งนะครับแล้วก็สองเซต แล้วก็จะมี รูปแบบการฝึก ที่ให้ทุกท่านไปลอง อาจจะไปฝึกเองที่บ้านได้แล้วก็ สามารถนำไปปรับกับการออกกำลังกายได้นะครับก็เช่นเดียวกันนะเซตที่สามก็จะเป็นทีละข้างนะครับ ดึงนะครับ ดึง นะครับ ก็ทำสิบครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ก็ เปลี่ยน ไปทำ เซตที่สี่นะครับก็รวมทั้งหมดทำเป็นสี่เซตนะครับในท่าแรก โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกใน เซตที่หนึ่งนะครับ เซตที่หนึ่งก็เราก็จะเริ่มต้นจากเหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้านะครับทำพร้อมกันเลยนะครับ โอเค ครับพร้อมนะครับสาม สองหนึ่งเริ่มนะครับดึงศอกไปด้านหลังนะครับ หนึ่งเหยียดแขนไปด้านหน้า สองนะครับเหยียดแขนด้านหน้าหายใจเข้า ตอนดึงหายใจออก สามนะครับ สี่ ดึงศอกด้านหลังนะครับห้า หก เจ็ด อีกสามครั้งครับ แปด เก้าครั้งเดียวครับ สิบโอเคครับในเซตแรกสิบครั้งนะครับ ก็การ นะครับทำงานของกล้ามเนื้อก็คือจะรู้สึกบริเวณ ส่วนหลังของกล้ามเนื้อสะบักนะครับทำงานนะครับกล้ามเนื้อมีการทำงานก็จะรู้สึกว่าล้าเล็กน้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม ฝึกในเซตที่สองกันนะครับ ครับ ทวนนะครับเหยียดแขนด้านหน้านะครับแขนอยู่ในระดับหน้าอกถือขวดน้ำจับให้แน่นนะครับ โอเคเราใช้การดึงศอกไปนะครับดึงศอกไปด้านหลังโอเคพร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่งโอเคครับ หนึ่ง โอเคหายใจออกหายใจเข้านะครับ หายใจออกครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกสองครั้งครับ เก้าครั้งเดียวครับ สิบ โอเคครับเสร็จในเซตที่สองนะครับ ต่อไปเราจะเปลี่ยน วิธีการ วิธีการทำนะครับก็คือเราจะ ออกแรงทีละข้างนะครับโดยเริ่มจากข้างขวาก่อนแล้วก็ ค่อยสลับทำข้างซ้ายนะครับก็จะเป็น หนึ่งนะครับสลับซ้ายเป็นสอง โอเคนะครับเซตที่สามก็จะทำสิบครั้งเช่นเดียวกันนะครับ โอเคพร้อมไหมครับทำมันพร้อมกันนะครับโอเคพร้อมเหยียดแขนไปด้านหน้านะครับระดับหน้าอก นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำข้างขวาก่อนนะครับพร้อมนะครับ สามสอง หนึ่งเริ่มครับ หนึ่ง ข้างซ้ายสอง ข้างขวา สาม สี่ ห้าครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับ โอเคครับเสร็จในจบในเซตที่สามนะครับเหลืออีกหนึ่งเซตนะครับ ท่านี้ก็จะเป็นช่วยในการแบบเกร็งแล้วก็ในการออกแรงใน ครึ่งซีกของร่างกายนะครับในการ control กล้ามเนื้อด้วยนะครับก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรง มากขึ้นนะครับ โอเคแล้วก็ช่วยผู้ป่วยในเรื่องของการ ควบคุมในเรื่องของแกนกลางลำตัวนะครับ ให้มีความมั่นคงนะครับ มีความแข็งแรงโอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปในเซตที่สี่ นะครับทำเหมือนเซตที่สามนะครับออกแรงทีละข้าง พร้อมนะครับสาม สอง หนึ่งเริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอีกครั้งหนึ่งครับ สิบ โอเค ครับ ก็จบในท่าแรกนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะ มาเริ่มฝึกในท่าที่สองนะครับคือท่า arm arm curl หรือว่างอแขนพับศอกนะครับ ซึ่งเราก็จะนะครับ วิธีปฏิบัติก็คือเราจะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกท่านดูก่อนนะครับก็คือเป็นการเหยียดแขนไว้ข้างลำตัวนะครับนั่งบริเวณกึ่งกลางเก้าอี้หรือว่าค่อนๆไปทางปลายนิดนึงนะครับ เพื่อให้แขนอยู่แนบข้างลำตัว นะครับแล้วก็เราวิธีปฏิบัติก็คือก็นะครับค่อยๆยกแขนขึ้นพับข้อศอก นะครับแล้วค่อยผ่อนลง นะครับนับหนึ่งนะครับ ก็จะปฏิบัติทั้งหมดสิบครั้งนะครับ ต่อเซตนะครับ สำหรับท่านี้ก็จะทำทั้งหมดสองเซตนะครับ เราจะเปลี่ยนไปทำทีละข้างอีกสองเซต นะครับ นะครับก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับโอเคเรามาเริ่มฝึกสองเซตแรกนะครับก็จะเป็นยกสองแขนพร้อมกันนะครับสิบครั้งสองเซต โอเคพร้อมนะครับ เตรียมตัวนะครับเหยียดแขนข้างลำตัวถือขวดน้ำนะครับ ครับนั่งหลังตรงนะครับ พร้อม สามสองหนึ่งเริ่มครับ หนึ่งค่อยผ่อนลงนะครับ สองตอนผ่อนหายใจออกนะครับ ยกหายใจเข้า โทษครับเอ่อออกแรงหายใจออกนะครับตอนผ่อนหายใจเข้านะครับ สี่ ห้านะครับ หก เจ็ด แปดสองครั้งครับ เก้าครั้งเดียวครับ สิบโอเคเซตแรกนะครับเสร็จแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยว จะทำในเซตที่สองนะครับเดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่งนะครับประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที นะครับท่านี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้าแข็งแรงนะครับแล้วก็ทำให้มุมการเคลื่อนไหวนะครับมีการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นนะครับมีการเคลื่อนไหวเต็มมุมการเคลื่อนไหว เพราะผู้ป่วยบางคนอาจจะมีการ เกร็งของกล้ามเนื้อนะครับข้อต่อมีการยึดติดไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เต็มที่นะครับท่านี้ก็จะช่วยให้ มีมุมการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นแล้วก็อีกทั้งยังช่วยให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อดีขึ้นด้วยนะครับ โอเคต่อด้วยในเซตที่ สองนะครับโอเคพร้อมนะครับเดี๋ยวข้างลำตัวหงายมือ ครับ ก็นั่งตัวตรงนะครับพร้อมเซตที่สอง สาม สอง หนึ่งเริ่มครับ หนึ่ง สองครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอีกสองครั้งนะครับ เก้าครั้งเดียว สิบ โอเคค่อยผ่อนแขนลงครับ โอเคครับเซตที่สองเรียบร้อยนะครับต่อไปเป็นเซตที่สามนะครับก็ เราจะเปลี่ยนรูปแบบของการออกแรงนะครับก็จะเป็นการยกทีละข้าง นะครับ ก็ทุกท่านสามารถนำไปใช้ฝึกได้เนาะนะครับผมจะ สาธิตนะครับวิธีวิธีทำให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันนะครับ เคสที่สามนะครับ เราจะเริ่มทำที่ ข้างขวาก่อนนะครับสิบครั้งแล้วก็ทำที่ข้างซ้าย นะครับ สิบครั้งนะครับ โอเค นะครับ เป็น นะครับข้างลำตัวนะครับ ก็จะเป็นทำแขน ยกแขนสลับกันนะครับขวาแล้วก็ซ้ายนะครับพร้อมสิบครั้งนะครับ สาม สอง หนึ่งเริ่มครับ หนึ่งนะครับ สอง สามนะครับ สี่ ห้าครับ หก เจ็ด แปด เก้าอีกครั้งเดียวครับ สิบ โอเคครับ ต่อไปอีกหนึ่งเซตนะครับเซตสุดท้ายนะครับเซตที่สี่ นะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้าง ถ้าสำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆนะครับอาจจะเริ่มต้นที่ อาจจะไม่ใช้ น้ำหนักเลยก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักทีละนิดนะครับ โอเคครับผม เซตที่สี่นะครับพร้อมนะครับ โอเคแขนเหยียดข้างลำตัว โอเคพร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่งเริ่มครับ หนึ่ง สองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครั้งหนึ่งนะครับ สิบ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสองท่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันนะครับ ครับผมต่อไปเป็นขั้นตอนการคูลดาวน์นะครับหลังจากออกกำลังกายเพื่อนะครับลด การตึงตัวของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ ลดความเสี่ยงที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้นะครับโดยต่อไปนะครับจะเป็นท่าการยืดเหยียดทั้งหมด หกท่านะครับโดยท่าแรกนะครับ ให้ เริ่มจากให้คนไข้นะครับนั่งชิดกับเก้าอี้นะครับ มือสองข้างวางที่ต้นขาด้านหน้านะครับเราจะยืด ที่ บริเวณกล้ามเนื้อของศีรษะ นะครับ ด้านหลังนะครับ โดยนะครับให้เหยียดแขนขวาขึ้นนะครับ แล้วก็เอื้อมไปจับศีรษะฝั่งซ้ายแล้วค่อย กดลงนะครับ ค้างไว้สิบวินาที ครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคครับเปลี่ยนข้างนะครับ ต่อไปนะครับเหยียดแขนซ้ายขึ้นมานะครับเอื้อมไปจับที่ศีรษะ นะครับฝั่งขวาค่อยๆกดลงนะครับอย่ากดแรงนะครับเพราะทำเสี่ยงให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับค่อยๆกดลงค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคเสร็จในท่าแรกนะครับต่อไปท่าที่สองนะครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อนะครับของ หัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อสะบักด้านหลังนะครับ โดยเริ่มจาก แขนขวาก่อนนะครับโดยการเหยียดแขนขวาขึ้นนะครับ พับศอกลงนะครับแล้วก็ มือซ้ายจับที่ศอก ขวานะครับแล้วก็ ดึงเข้าหาลำตัวค้างไว้สิบวินาทีนะครับ นะครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคต่อไปเปลี่ยนข้างนะครับ ต่อไปยกแขน ซ้ายขึ้นนะครับพับศอกลง นะครับแขนขวาจับ ศอกซ้ายนะครับดึงเข้าหาลำตัวเล็กน้อยค้างไปสิบวินาที นะครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ต่อไปนะครับท่าที่สามนะครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อแขนแล้วก็หัวไหล่ นะครับ โดยการที่เราจะเริ่มจากแขนขวานะครับเหยียดไปด้านหน้านะครับเราใช้แขนซ้ายเกี่ยว เข้าหา ลำตัวนะครับค้างไว้ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคเปลี่ยนข้างนะครับเหยียดแขนซ้ายด้านหน้านะครับแขนขวาเกี่ยวเข้าลำตัวค้างไว้ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคต่อไปเราจะเริ่มยืดเหยียดในท่าที่สามนะครับใน การยืดเหยียดลำตัวด้านข้างนะครับ โดยการใช้การบิดลำตัวนะครับ เริ่มจาก ข้างขวาก่อนนะครับ จะเริ่มบิดลำตัวแล้วก็ไปแตะด้านข้างนะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ค้างไว้สิบวินาทีสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคเปลี่ยนข้างนะครับข้างซ้ายนะครับบิดลำตัวด้านข้างแตะที่เก้าอี้นะครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคต่อไปท่าที่สี่นะครับ เราจะยืดกล้ามเนื้อสะโพกนะครับ ก็ขานะครับโดยให้นั่งชิดกับเก้าอี้ พนักเก้าอี้นะครับแล้วก็ จะยืดทีละข้างนะครับโดยเริ่มจาก ขาขวาก่อนนะครับโดยการยกขาขวาขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้มือสองข้างจับบริเวณ หัวเข่านะครับดึงเข้าหาลำตัวค้างไว้สิบวินาที สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคระวางเปลี่ยนข้างนะครับข้างซ้ายยกขาขาขึ้น มือสองข้างจับเว้นเข่าดึงขึ้น สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคต่อไปนะครับท่าสุดท้ายในการยืดเหยียดนะครับ เราจะใช้การนั่งก้มตัวนะครับแล้วก็แตะ ไปที่ นะครับเท้านะครับ โดยเริ่มจากให้ผู้ป่วยนะครับนั่งเวน ปลายของเก้าอี้นะครับ เราจะเริ่มจาก การตั้งเท้าขวาไปข้างหน้าก่อน นะครับแล้วก็มือสองข้างวางประสานกัน นะครับ เราค่อยๆ ก้มตัวไปด้านหน้าให้มากที่สุด นะครับเท่าที่เราจะเอื้อมไปแตะได้นะครับ ถ้าถึงที่เราจุดที่สามารถเอื้อมแตะถึงเราค้างไว้สิบวินาทีนะครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่อยๆโดดขึ้นมานะครับข้างขวาวางต่อไป เปลี่ยนข้างเท้าด้านซ้ายวางนะครับ มือสองข้างวางประสานกันนะครับวางที่ บริเวณหน้าต้นขาแล้วค่อยเลื่อนตัวไปนะครับเอื้อมแตะจุดที่เราสามารถเอื้อมไปถึงได้นะครับ ค้างไว้สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับนี่ก็เป็นหกท่านะครับที่ใช้สำหรับในการ คลายอุ่นร่างกายหรือการคูลดาวน์หลังจากการที่เราออกกำลังกายมาแล้วนะครับครับผมก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นสองท่าที่ได้สอนและแนะนำไปนะครับก็คือท่าแรกก็คือเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหลังนะครับและอีกท่าหนึ่งช่วยบริหารกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้านะครับทั้งสองท่าก็จะช่วยสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับโดยใช้แรงต้านเนาะนะครับโอเคสำหรับ สำหรับในตอนต่อไปนะครับฝากให้ทุกท่านนะครับติดตามชมนะครับสำหรับท่าการออกกำลังกายที่แนะนำต่อไปอีกสองท่าในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ